สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ Aksorn Learn นั่นเองครับวันนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์ป .2 เทอม 2 นั่นเองครับนักเรียนซึ่งนักเรียนคุ้นหน้าครูณเด่นเป็นอย่างดีแล้วถูกไหมเอ่ย <laughs> โอเคนะดังนั้นวันนี้ครูมีข่าวดีมาบอกว่าเราจะขึ้นในหัวข้อใหม่นั่นเองครับโอเคนะไหนใครจำได้บ้างว่าครั้งที่แล้วครูณเด่นพูดถึงเรื่องอะไรไปพูดถึงเรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรและก็ความจุนั่นเองซึ่งวันนี้แน่นอนครับนักเรียนเราไม่ได้เรียนในหัวข้อเดิมแล้วนะเราเปลี่ยนหัวข้อแล้วครับไหนใครรู้บ้างว่าวันนี้ครูเด่นจะสอนในหัวข้ออะไรนะโอ้โหข้างหลังยกมือตอบนี่ครับบนจอเลยใครเห็นแล้วตอบครูณเด่นได้เลยนะก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและก็ความจุนั่นเองโอเคนะครับซึ่งอันนี้นักเรียนเรียนไปแล้วนะเป็นโจทย์ปัญหาแต่นักเรียนไม่ได้เรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและก็ความจุแต่นักเรียนเรียนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณการหาอะไรพวกนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวงั้นครูณเด่นขอทบทวนให้นิดๆหน่อยๆก่อนละกันโอเคนะครับเดี๋ยวครูณเด่นขอพานักเรียนเนี่ยตอบคำถามพี่นกฮูกก่อนถ้านักเรียนยังตอบไม่ได้เดี๋ยวครูณเด่นขอสอนก่อนได้ไหม ขอสอนก่อนนะแต่ถ้านักเรียนตอบได้แล้วช่วยครูณเด่นตอบด้วยโอเคไหมครับอ่ะมาดูครับพี่นกฮูกเขาถามว่ายังไงนะครับนักเรียนเขาบอกว่าถังใบหนึ่งเนี่ยจุน้ำได้3ลิตรครับและถังใบที่2จุน้ำได้2ลิตร ถัง2ใบจุน้ำได้ทั้งหมดกี่ลิตรเอาละครับไหนนักเรียนคนเก่งของครูคนไหนตอบได้ยกมือตอบครูหน่อยครับโอ้โห นี่โอ้โหเป็นไงฮะเป็นโจทย์ปัญหาจะถามว่ายากไหมไม่ยากเพราะอะไรนักเรียนเก่งอยู่แล้วโอเคนะดังนั้นไหนใครตอบครับตอบเพราะอะไร เก่งมากครับนักเรียนตอบ5ลิตรนั่นเองอ่ะทีนี้อันเนี้ยก็คือโจทย์ปัญหาซึ่งนักเรียนตอบได้เพราะอะไรครับมันยังดูง่ายๆอยู่ถูกไหมก็คือถังใบที่1เนี่ยจุน้ำได้3ลิตรถังใบที่2จุน้ำได้2ลิตรเขาถามว่าถัง2ใบจุน้ำได้ทั้งหมดกี่ลิตรแสดงว่านักเรียนต้องจับถัง2ใบนี้มาทำอะไรกันครับมารวมกันหรือว่ามาบวกกันนั่นเองโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนก็จะตอบได้แล้วว่าถัง2ใบนี้มีความจุรวมกันทั้งหมดก็คือ5ลิตรนั่นเองโอเคไหมอ่ะแสดงว่าตอนนี้นักเรียนตอบคำถามพี่นกฮูกได้แล้วแต่ มันมีตัวที่ยากกว่านี้ครับนักเรียนอยากเจอมาหรือยัง แต่เดี๋ยวข้อแรกๆเนี่ยครูเด่นยกตัวอย่างตัวที่มันง่ายๆให้ก่อนละกันโอเคนะ ดังนั้นเดี๋ยวครูเด่นพานักเรียนไปดูตรงนี้ครับนักเรียนลองมาดูครับอ่ะตัวอย่างแรกเลยนะมาดูครับเขาบอกว่าคุณยายผสมพริกเกลือครับสำหรับจิ้มมะยมเปรี้ยวปากเลยนะนักเรียน <laughs> โอเคนะเขาบอกว่าโดยใช้พริกป่นเดี๋ยวครูเด่นขอไฮไลท์ให้นะครับโดยใช้พริกป่นเนี่ย5ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายและเกลือรวม4ช้อนโต๊ะตรงนี้หมายความว่าอะไรครับนักเรียน น้ำตาลทรายและเกลือรวม4ช้อนโต๊ะหมายความว่าต้องมีน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือผสมกันรวมกันทั้งหมดแล้วได้4ช้อนโต๊ะไม่ได้พูดถึงน้ำตาลทรายอย่างเดียวหรือว่าเกลืออย่างเดียวนะครับโอเคนะทีนี้เขาถามว่าอะไรเอ่ยเขาถามว่าคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดนักเรียนไฮไลท์ครับ ทั้งหมดเลยนะทั้งหมดแสดงว่าตอนนี้ในส่วนผสมการทำอะไรครับนักเรียนพริกเกลือของเราเนี่ยมีอะไรบ้างมีพริกป่น5ช้อนโต๊ะมีน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือรวมกัน4ช้อนโต๊ะโอเคนะดังนั้นเขาถามทั้งหมดนักเรียนต้องจับ2ส่วนนี้มาทำยังไงนะเดี๋ยวใครตอบได้โอ้โหเก่งมากครับนี่มีคนตอบครูแล้วต้องจับมารวมกันหรือว่าบวกกันนั่นเองโอเคนะแต่ มันจะดูง่ายไปถูกไหมนักเรียนมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาซึ่ง เหมือนกันเลยครับกับโจทย์ปัญหาการคูณโจทย์ปัญหาการหารไหนใครจำได้ว่ามีกี่ขั้นตอนยกมือหน่อยโอ้โห นี่มีหลายคนจำได้หลายคนแบบอะไรนะหลายคนลืมไปแล้วเดี๋ยวมีอยู่ทั้งหมด4ขั้นตอนนะครับนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยขั้นตอนที่1เดี๋ยวครูเรียนขอวงกลมไว้ให้ดู นี่ครับขั้นตอนที่1ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั่นเอง ดังนั้นนักเรียนต้องกำหนดครับ นักเรียนต้องใส่นะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คืออะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่โจทย์เขาถามคืออะไรบ้างโอเคนะอันนี้คือขั้นตอนที่1และขั้นตอนที่2ครับนักเรียนนักเรียนต้องวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาซึ่งครูนักเรียนก็สอนเป็นแผนภาพโอเคนะง่ายๆเลยใช้เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้ครับและขั้นตอนที่3ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองดังนั้นตรงนี้นักเรียนก็ต้องแสดงวิธีทำนั่นเองการหาคำตอบของนักเรียนโอเคนะและอย่าลืมครับขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่4เวลานักเรียนได้คำตอบมาแล้วอย่าลืมเอาคำตอบตัวนั้นเนี่ยไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั้นด้วยโอเคไหมดังนั้นหรือฟื้นความทรงจำกันนิดนึงครับมีอยู่ทั้งหมด4ขั้นตอนนั่นเองไหนถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มขั้นตอนที่1กันเลยใครพร้อมแล้วบ้างครับโอ้โหนี่คนพร้อมเยอะแยะเลยนะโอเคครับดังนั้นมาดูขั้นตอนที่1กันเลยครับนักเรียน ขั้นตอนที่1นักเรียนต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาครับ มีอยู่2ตัวครับนักเรียนสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามโอเคนะ สิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ก็คือสิ่งที่โจทย์เขาบอกมานั่นเองพูดง่ายๆครับนักเรียนว่าสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาและสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือเขาถามเราให้เราตอบคำถามเขานั่นเองเดี๋ยวลองอ่านดูนะครับมาดู คุณยายเนี่ยผสมพริกเกลือสำหรับจิ้มมะยมโดยใช้พริกป่น5ช้อนโต๊ะพริกป่น5ช้อนโต๊ะแสดงว่าโจทย์เขาบอกเรามาถูกไหมเอ่ย โอเคนะและ น้ำตาลทรายและเกลือรวม4ช้อนโต๊ะตรงนี้โจทย์ก็บอกมาโอเคไหมฮะดังนั้น2ส่วนนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นั่นเอง และเขาถามว่าคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะนักเรียนจะเห็นว่ากี่ช้อนโต๊ะหมายความว่าเขาไม่ได้บอกนะแต่เขาถาม ให้นักเรียนหาคำตอบนั่นเองดังนั้นสิ่งที่โจทย์เขาถามก็คือคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะนั่นเองทันไหมเอ่ยเดี๋ยวใครทันยกมือให้ครูชื่นใจหน่อยครับโอ้โห นี่ข้างหน้าทันไหมครับนักเรียนทันเนาะข้างหลังทันนะครับโอเคดังนั้นถ้าทันแล้วขั้นตอนที่1ไม่ยากโอเคนะครับอย่าลืมใส่ให้ครบนะไปดูขั้นตอนที่2ครับนักเรียน นักเรียนต้องวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาครับโดยข้อนี้ถ้านักเรียนอ่านแล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันจะมีส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเป็น2ส่วนใหญ่ๆเลยก็คือพริกป่น5ช้อนโต๊ะกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือรวมกันเนี่ย4ช้อนโต๊ะโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็จะมีกี่กลุ่มครับ2กลุ่ม ซึ่งนักเรียนก็จะได้แบบนี้ครับนี่แท่งนี้เป็นกลุ่มที่1แล้วก็แท่งนี้เป็นกลุ่มที่2เห็นไหม ดังนั้นอันแรกเนี่ยครูเห็นให้มันเป็นพริกป่น5ช้อนโต๊ะแล้วก็อีกแท่งหนึ่งเป็นน้ำตาลทรายกับเกลือรวม4ช้อนโต๊ะโอเคนะ ดังนั้นเขาถามทั้งหมดครับนักเรียนแสดงว่านักเรียนต้องจับ2ส่วนนี้มาทำยังไงกันนะมาบวกกันนั่นเองนักเรียนก็จับมันมาบวกกันแล้วก็เขียนเป็นเครื่องหมายคำถามไว้ก็ได้โอเคนะ และขั้นตอนที่2ไม่ยากใช่ไหมเอ่ยได้นะเข้าขั้นตอนที่3สำคัญมากครับนักเรียน ขั้นตอนของการแก้ปัญหานั่นเองดังนั้นนักเรียนก็ยกจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองมาเขียนโอเคนะดังนั้นโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับโจทย์กำหนดว่าใช้พริกป่นไป5ช้อนโต๊ะโอเคนะ ดังนั้นนักเรียนก็เขียนครับว่าคุณยายเนี่ยผสมพริกเกลือโดยใช้พริกป่น5ช้อนโต๊ะเขียนไป ฟึบเดี๋ยวครูเรียนขอไฮไลท์ให้ดูนะครับ ฟึบเขียนไปเลยโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับเขาบอกว่าอะไรนะน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือรวมกัน4ช้อนโต๊ะโอเคนะ นักเรียนก็ใส่ฟึบโอเคนะฮะต่อไปอย่าลืมนักเรียนเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ครบแล้วดังนั้นอย่าลืมเขียนสิ่งที่โจทย์เขาถามย้อนกลับไปดูครับนักเรียนโจทย์เขาถามอะไรเอ่ยเขาถามว่าคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดกี่ช้อนโต๊ะดังนั้นนักเรียนก็ยกมันมาครับโอเคนะเพื่อนก็ทำการยกเลยฟิวนี่ เห็นไหมยกมาอยู่ตรงนี้เลย ดังนั้นนักเรียนก็เขียนต่อครับว่าคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดเอาละฮะทีนี้ นักเรียนก็ต้องทราบนะ ว่าพริกป่น5ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายและเกลือรวมกัน4ช้อนโต๊ะเขาถามทั้งหมดครับนักเรียนทั้งหมดเดี๋ยวนักเรียนต้องจับ2ส่วนนี้มาบวกกันนั่นเองดังข้อแรกเป็นไงครับนักเรียนโอ้โหสบายบือสะดือโบมากดังนั้นยังง่ายอยู่นักเรียนก็จับ2ส่วนเมื่อกี้มารวมกันก็จะได้เท่าไหร่ครับ5บวกกับ4เป็น9นั่นเองแต่นักเรียนก็เขียนตอบนิดนึงครับว่าคิดเป็นส่วนผสมทั้งหมดคือ9ช้อนโต๊ะนั่นเองโอเคนะไหนใครทันบ้างตรงนี้ครับโอ้โห นี่ข้อแรกเป็นไงครับนักเรียนง่ายเนอะดังนั้นนักเรียนทันใช่ไหมเอ่ยใครไม่ทันยกมือไม่มีใครยกมือเลยแสดงว่าทันทั้งหมดเนาะโอเคนะครับถ้าทันแล้วอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับนักเรียนคือ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง ดังนั้นเดี๋ยวครูนักเรียนพานักเรียนไปตรวจสอบความสมเหตุสมผลก่อนนะว่าที่เราคำนวณมาเมื่อกี้เนี่ยได้9ช้อนโต๊ะเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลหรือยังเดี๋ยวนักเรียนลองมาดูครับ นี่ เรามีพริกป่นอยู่5ช้อนโต๊ะมีน้ำตาลทรายและเกลือรวมกัน4ช้อนโต๊ะ ดังนั้นเวลามันเอามารวมกันแล้วมันต้องมากกว่า5แล้วก็ต้องมากกว่า4ใช่ไหมเอ่ยดังนั้นนักเรียนก็ตรวจสอบคำตอบครับ9ของนักเรียนเนี่ยมันมากกว่า5ไหมใช่ครับมันมากกว่า4ไหมใช่ดังนั้นนักเรียนก็เลยคาดการณ์ว่า9เนี่ยมันสมเหตุสมผลแล้วแต่ถ้านักเรียนบอกว่า ครูขาหนูจับ5บวกกับ4ค่ะแต่ได้3ค่ะแบบนี้หนูคิดเป็นไงลูกคิดผิดแน่ๆเพราะ5บวกกับ4 3มันเป็นไงกว่า3มันน้อยกว่า4อีกมันรวมกันแล้วมันจะได้น้อยกว่าเดิมไหมลูกไม่นั่นเองโอเคนะดังนั้นข้อนี้นักเรียนก็ตอบมันว่า9ช้อนโต๊ะนั่นเองอ่ะไหนครูเด่นถามอีกหนึ่งครั้งครับนักเรียนว่าโจทย์ปัญหาข้อที่1ที่ครูเด่นยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยคนไหนทันบ้างยกมือครับโอ้โหเข้าใจเต็มเลยนะข้างหลังโอ้เข้าใจนะข้างหน้าสบายมากโอเคดังนั้นถ้าคนไหนไม่ทันเนี่ยอย่าลืมกลับไปทบทวนแล้วก็ฝึกฝนทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับโอเคนะอย่าลืมนะว่าโจทย์ปัญหาของนักเรียนมีทั้งหมด4ขั้นตอนห้ามลืมเด็ดขาดโอเคเนาะ ดังนั้นข้อแรกผ่านไปขออีกสักข้อได้ไหมครับได้ไหมเดี๋ยวใครโอเคยกมือโอเคนะโอเคขออีกหนึ่งข้อนะครับนักเรียนไปดูกันเลยครับผมมา อ่ะ ครูเด่นขอเป็นตัวอย่างที่15นะครับนักเรียนช่วยครูเด่นอ่านโจทย์หน่อยครับข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเอ่ย สินีคือใครครับไม่รู้จักเหมือนกันสนิทไหมไม่ <laughs> โอเคนะนักเรียนไม่ต้องรู้จักก็ได้นะว่าสินีคือใครแต่แค่ตอบคำถามที่โจทย์เขาถามให้ถูกต้องแค่นั้นเองโอเคนะ สินีเตรียมส่วนผสมสำหรับทำแพนเค้กโอ้โห น่ากินเลยนะดังนี้ครับนี่เขาบอกมาเดี๋ยวครูณเด่นขอไฮไลท์ให้ดูนะว่าเขามีส่วนผสมอะไรบ้างสำหรับทำแพนเค้กนะครับ แป้งสาลี4ถ้วยตวง นมสด2ถ้วยตวงไข่ไก่1ฟอง เกลือป่นและผงฟู2ช้อนชาน้ำตาลทราย5ช้อนชาเอาละฮะดังนั้นไหนนักเรียนลองตอบครูก่อนครับว่า ส่วนผสมในการทำแพนเค้กของซีนีเนี่ยมีทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย5มีทั้งหมดอยู่5อย่างด้วยกันก็คือแป้งสาลีนมสดไข่ไก่เกลือป่นกับผงฟูรวมกันนะแล้วก็น้ำตาลทรายครับอีก1อย่างโอเคนะที่นักเรียนอ่านโจทย์ต่อครับเขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกว่า ถ้าซีนีเนี่ยผสมเกลือป่นผงฟูและน้ำตาลทรายเข้าด้วยกันเอาละครับ เขาพูดถึงอะไรบ้างเกลือป่นผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายเข้าด้วยกันแน่เข้าด้วยกันหมายความว่าอะไร นักเรียนนึกออกไหมสมมุติว่าครูมีชามใบใหญ่ๆอยู่ใบหนึ่งนะครับนี่ ครูจะทำ นี่ครูก็ต้องเอาส่วนผสมมานี่เอาส่วนผสมมาเทใส่ครับเทใส่เอาเกลือป่นผงฟูไปเทใส่เอาน้ำตาลทรายไปเทใส่แล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนั่นเองโอเคนะส่วนผสมนี้จะมีปริมาตรกี่ช้อนชานักเรียนดูคำถามดีๆนะครับ โอเคนะเขาถามแค่อะไรครับนักเรียนเอา ผสมเกลือป่นกับผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายเขาพูดถึงแค่3อย่างแค่นั้นเองดังนั้นมาดูแต่เขาบอกมาแล้วว่าเกลือป่นกับผงฟูเนี่ยรวมกัน2ช้อนชาแต่นักเรียนก็จับ2อันนี้รวมกันได้เลยแล้วก็ไปผสมกับใครอีกทีนึงครับผสมกับน้ำตาลทรายก็คือก้อนนี้นั่นเอง และแป้งสาลีล่ะครับนมสดไข่ไก่เขาได้ถามไหมไม่ดังนั้นเขาไม่ถามนักเรียนต้องไปตอบไหมก็ไม่ต้องครับนักเรียนตอบแค่สิ่งที่โจทย์เขาถามแค่นั้นก็พอโอเคนะ ดังนั้นแป้งสาลีนมสดกับไข่ไก่เนี่ยโจทย์ไม่ได้ถามนะครับนักเรียนไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันก็ได้โอเคนะดังนั้นอย่าลืมเหมือนเดิมครับมีอยู่กี่ขั้นตอนนะมีอยู่4ขั้นตอนนั่นเอง ดังนั้นมาเริ่มกับขั้นตอนที่1กันเลยครับนักเรียน วิเคราะห์โจทย์ปัญหาก่อนดังนั้นเหมือนเดิมนักเรียนต้องใส่สิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์เขาถามให้ครูเด่นก่อนครับดังนั้นโจทย์บอกอะไรมาบ้าง ย้ำไปแล้วเมื่อกี้ว่าตรงไหนที่โจทย์ไม่ถามนักเรียนไม่ต้องสนใจโจทย์ถามแค่เกลือป่นผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายดังนั้นอันนี้ครูเด่นขอตัดทิ้งได้ไหมครับ ตัดทิ้งได้เนาะครูเด่นก็ไม่ต้องใส่มามันดูเป็นไงครับมันดูเยอะเกินโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนจะเหลือแค่เกลือป่นกับผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเอง แล้วนักเรียนก็เขียนให้ครูเด่นหน่อยครับว่าโจทย์บอกอะไรบ้างโจทย์บอกว่าสีนีเนี่ยเตรียมส่วนผสมเกลือป่นและผงฟูเท่าไหร่นะครับ2ช้อนชาและก็น้ำตาลทรายอีก5ช้อนชาแค่นั้นก็พอ โอเคไหมแป้งสาลีนมสดกับไข่ไก่ไม่ต้องยกมาโอเคไหมครับเพราะโจทย์เขาไม่ได้ถามโอเคนะ และเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือสิ่งที่โจทย์เขาถามครับนักเรียนไหนนักเรียนลองตอบครูสิครับว่าโจทย์เขาถามว่ายังไงนะโจทย์เขาถามว่า ส่วนผสมนี้มีปริมาตรกี่ช้อนชาโอเคไหม เดี๋ยวนักเรียนก็เขียนให้เข้าใจให้จะเขียนแค่นี้ก็ได้ว่าส่วนผสมนี้มีปริมาตรกี่ช้อนชาโอเคไหมแต่ เพื่อขยายความเข้าใจนิดนึงนักเรียนก็อาจจะเขียนให้มันเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าถ้าซีนีผสมเกลือป่นผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายเข้าด้วยกัน ทำไมถึงต้องยกตรงนี้มาครับนักเรียนเพราะว่าโจทย์ไม่ได้พูดถึงอะไรครับไม่ได้ถามแป้งสาลีนมสดแล้วก็ไข่ไก่แต่นักเรียนก็อาจจะเขียนแค่สิ่งที่โจทย์เขาถามก็ได้ว่าถ้าสีนีผสมเกลือป่นผงฟูแล้วก็น้ำตาลทรายเข้าด้วยกันเนี่ย ส่วนผสมนี้จะมีปริมาตรกี่ช้อนชาโอเคไหม ดังนั้นได้แล้วไปดูขั้นตอนที่2ครับนักเรียนก็คือการวางแผนการแก้ปัญหานั่นเอง ซึ่งนักเรียนตอบครูได้แล้วครับว่าเมื่อกี้มันมีอยู่กี่กลุ่มนะมันมีกลุ่มของเกลือป่นกับผงฟูเป็น1กลุ่มแล้วก็กลุ่มของน้ำตาลทรายอีก1กลุ่มแสดงว่านักเรียนจะต้องมีนี่แผนภาพอยู่กี่กลุ่มครับ2กลุ่มโอเคนะซึ่งนี่ครูเรนก็ขอแยกสีให้ชัดเจนเลยดังนั้นสีแดงของครูเรนเนี่ยคือเกลือป่นแล้วก็ผงฟู2ช้อนชา สีฟ้าของครูเรนคือน้ำตาลทราย5ช้อนชาเอาละเขาเอามาผสมกันดังนั้นต้องเอามารวมกันนักเรียนก็จับมันมารวมกันแล้วก็เขียนครับเป็นเครื่องหมายคำถามไว้นั่นเองว่า2ส่วนนี้รวมกันแล้วได้กี่ช้อนชานั่นเอง โอเคนะ ได้เนาะ ชึบ อ่ะถ้านักเรียนได้แล้ว นักเรียนก็ต้องเข้าขั้นตอนที่ 3 ต่อเลยครับนักเรียนการแก้ปัญหา นักเรียนลองตอบครูสิครับ อย่าลืมเขียนให้ครบนะโอเคนะใครเก่งอย่าลืมเขียนให้ครบนะครับห้ามขี้เกียจเด็ดขาดเลยโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็มาแก้ปัญหาครับรู้แล้วมันมีอยู่2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือซีนีเตรียมเกลือป่นและผงฟู2ช้อนชาเอาละครับ กลุ่มที่2ก็คือน้ำตาลทรายอีก5ช้อนชา และอย่าลืมสิ่งที่โจทย์เขาถามว่าอะไรครับ ส่วนผสมนี้จะมีปริมาตรกี่ช้อนชานักเรียนก็ยกมันมาเลยครับ ผสมเข้าด้วยกันแล้วส่วนผสมนี้มีปริมาตรนักเรียนก็ต้องจับ2ส่วนมาทำไมกันครับมารวมกันหรือว่าบวกกันนั่นเองดังนั้นก็จะได้ทั้งหมดคือ7ช้อนชานั่นเองครับโอเคนะแล้วนักเรียนอย่าลืมเขียนนี่ เขียนตอบคำถามให้เรียบร้อยด้วยนะและอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่4ตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองครับมาดู เมื่อกี้ครูเรนบอกแล้วว่านักเรียนจับ2รวมกับ5เอ๊ะมันรวมกันมันต้องได้มากกว่าเดิมใช่ไหมเอ่ยใช่ไหม เดี๋ยวนักเรียนก็ไปตรวจสอบเลยครับว่า7เนี่ย ที่นักเรียนคำนวณมาได้นั้นน่ะมันมากกว่า2กับ5ใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับใช่ดังนั้นก็คือหมายความว่าคำตอบของนักเรียนที่ได้มาเนี่ยสมเหตุสมผลแล้วนั่นเองโอเคนะ แต่ถ้านักเรียนจับ2บวกกับ5แล้วนักเรียนบอกว่าได้4ค่ะ นักเรียนก็ไปตรวจสอบเลย4มันมากกว่า2ก็จริงแต่4มันน้อยกว่า5แบบนี้ไม่สมเหตุสมผลแน่ๆดังนั้นนักเรียนบวกเลขผิดแน่นอนครับโอเคนะ เป็นไงครับนักเรียนจบไปแล้ว2ตัวอย่างนี่ถามว่าเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหม ใครเข้าใจแล้วยกมือหน่อยครับโอ้โหเก่งมากโอเคนะตอนนี้ครูเรียนสอนไป2ตัวอย่างแล้วนะยังเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆโอเคนะอย่าลืมคนไหนอยากเก่งคณิตศาสตร์ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมมาก็ได้หรืออ่านมาล่วงหน้าก็ได้โดยใช้ควบคู่กับหนังสือของอักษรคณิตศาสตร์ป.2 เล่มที่2นั่นเองครับโอเคนะวันนี้น่าจะยังไม่มีคำถามใช่ไหมเอ่ยหรือใครมีคำถามครับไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวครูเรนขอไปเตรียมสอนในคาบหน้าก่อนละกันอย่าลืมพบกับครูเรนในครั้งหน้านะจะมีตัวอย่างดีๆมาฝากแน่นอนครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education